ร้านพูลลูนยางแตกนะคะฝนตกนะคะเราก็ยังจะอัดคลิปให้ลูกค้าดูนะคะ นี่ค่ะรอบนี้มีใบพัดมานะคะ ทั้งสีแดงแล้วก็คลิปเงินนะคะ นี่เลยค่ะ ราคาถูกๆเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะล้อนะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 5,900 บาทนะคะ 5,900 บาทมาถ่ายให้ดูเลยค่ะนะคะ เวลนะคะชุดนี้นะคะเอาไป 7,900 บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้ฝนนะคะไม่ใช่รอยขี้เกลือนะคะ ชุดนี้นะคะ เวลยาง 265 60 18 นะคะ ปี 20 ค่ะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะล้อเงาๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะนะคะรถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ นี่ค่ะล้อเงาๆเลยนะคะ เงาๆไม่มีขี้เกลือเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ เอาไปราคาเพียง 7,900 บาทนะคะ 7,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีแม็กใบพัดค่ะ ชุดนี้นะคะแม็กใบพัดขีบแดงนะคะ ยาง 265 60 18 นะคะ ปี 19 นะคะนี่ค่ะ ดอกยางแน่นๆเลยนะคะ ดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะเอาไปราคาเพียง 9,500 บาทนะคะ ใบพัดขีบแดงนะคะ ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะเป็นแม็กใบพัดนะคะ งาน KM นะคะ ชุดนี้นะคะ ยางดีเซนติยางไทยปี 21 ค่ะ ชุดนี้ได้ยางปี 21 ดอกแน่นๆเลย ยาง 265 60 18 นะคะ นี่ค่ะ ดอกนิ่มๆแน่นๆเลยนะคะ เอาไปวิ่งนิ่มๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,900 บาท แม็กใบพัดนะคะล้องานด้วยนะคะ ยางปี 21 นะคะ ราคาเพียง 1,900 บาทนะคะ 1,900 บาทเลยนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายแถบนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ ราคา 5,900 เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ มีนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นแม็กก้านยก SUV เป็นล้อใหม่แกะกล่องนะคะ เป็นล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ เป็นแม็กใหม่แกะกล่องเลย รัดด้วยยางนิโตะปี 20 นะคะ ยาง 265 60 18 นะคะ ค่ะ เป็นล้อใหม่แกะกล่องนะคะ นี่นะคะ ชุดนี้นะคะ เอาไปราคาเพียง 13,900 บาทค่ะนะคะ นี่เลยค่ะ ยางนิโตะนะคะ นี่ค่ะ ดอกแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 13,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีแม็กเวล N5 ออฟลึกออฟกระมังมาอีกแล้วนะคะแม็กเวล N5 ออฟกระมังแบบนี้นะคะ N5 นะคะ ชุดนี้นะคะล้อเงาๆเลยนะคะ งานหนุ่มเม้งยาง 255 50 18 นะคะ ชุดนี้นะคะ ดอกแน่นๆเลย เอาไปราคาเพียง 11,900 บาทนะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะล้อเงากิฟเลยนะคะ N5 ออฟกระมังแบบนี้นะคะ เอาไปราคาอยู่ที่ 1,900 บาท N5 ใส่รถกระบะ5รู114นะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะเป็นแม็ก N5 ออฟกระมังแบบนี้นะคะ นานๆทีเข้านะคะสำหรับใครหานะคะเนี่ยค่ะ5รู6รู N5 งานหนุ่มเม้งออฟลึกๆแบบนี้สำหรับใครหานะคะ ชุดนี้6รูยางปี 22 นะคะ ดอกแน่นๆเลยนะคะ N5 นะคะ SR นะคะ ดอกแน่นๆเลยนะคะ ออฟกระมังแบบนี้นานๆทีเข้ายางปี 22 ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 11,900 บาทพอค่ะนะคะ นี่ค่ะ ดอกแน่นๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ 11,900 บาท แม็กออฟกระมังแบบนี้ยางปี 22 11,900 บาทค่ะ แล้วก็มีชุดนี้นะคะแม็กเวลเงาเงายางปี 21 ค่ะนะคะยาง 255 50 18 เงากิ๊บแบบนี้เลย ยางปี 21 นะคะ ทรงยีราฟแคระนะคะ ใครหานะคะรถ 6 รู ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 1,900 บาท 1,900 บาทนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ ยางปี 21 ดอกแน่น ๆ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ดอกแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะล้อเงากิฟเอาไปราคา 1,900 บาทนะคะ 1,900 บาทค่ะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ Mac TE 37ล้อสวยๆ แบบนี้เลย ยาง 265 60 18 นะคะ ยางปี 18 ชุดนี้นะคะ เอาไปราคาเพียง 6,900 บาท ใครอยากแต่งหล่อนะคะล้อ TE 37 ราคาเพียง 6,900 บาทค่ะนะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ ชุดนี้สวยนะคะ เขาไปหล่อเลยนะคะ ราคาเพียง 6,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ TE 37นะคะ แล้วก็มี Mac RE 30นะคะ ชุดนี้นะคะ Mac RE 30ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยค่ะ ชุดนี้เอาไปราคาเพียง 6,900 บาทเอาไปเลยค่ะนะคะ 6,900 บาท ยางหน้าเป็น245 45 18 คู่หลังเป็น275 40 18 นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาเอาไปเพียง 6,900 บาทนะคะ 6,900 บาทเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูนะคะ ชุด 5,900 นะคะ นี่เลยค่ะ มีหลายชุดมากนะคะ รอบนี้นะคะ ชุดนี้เป็นแม็ก TE 37นะคะ สีบอลนะคะ ชุดนี้แม็ก TE 37สีบอลหยอดแดง ยาง 255 55 18 นะคะ ชุดนี้เอาไปราคาเพียง 5,900 บาท ล้อสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ รถกระบะ 6 รูนะคะ 5,900 บาทค่ะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะเป็นแม็ก RE 37เป็นสีดำ RE 30นะคะเป็นสีดำนะคะชุดนี้นะคะก็เอาไป 5,900 บาทยางหน้า 265 40 18นะคะคู่หลัง 275 40 18นะคะรถ6รูตัวเตี้ยใส่ได้เลย 5,900 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็มีชุดนี้ค่ะเป็นแม็กคอสมิกนะคะกว้าง 9.04 ลูกนะคะเอาไปนะคะ 9.04 ลูกนะคะเอาไปใส่ไม่ล้นเลยขอบ 18 นะคะชุดนี้นะคะเอาไปราคาเพียง 5,900 บาทใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ 5,900 บาทนะคะนี่เลยค่ะเป็นสีเทากันนะคะกว้าง 9.04 วงนะคะชุดนี้นะคะเอาไปราคาเพียง 5,900 บาทค่ะนะคะอันนี้ถ่ายคร่าวๆให้ชมนะคะแล้วก็มีด้านนี้อีกนะคะถ่ายคร่าวๆให้ชมก่อนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะฟ้าสว่างเดี๋ยวมาถ่ายใหม่นะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะแม็ก RE 30สภาพคือเหมือนเบิกล้อใหม่นะคะใครหายางปี 23 นะคะชุดนี้นะคะสภาพคือเหมือนเบิกล้อใหม่ยางใหม่เลยราคาอยู่ที่ 11,900 บาทเป็นแม็ก RE 30ยางปี 23 นะคะชุดนี้นะคะยางหน้า 265 40 18 คู่หลัง 295 35 18 สเปคเทพๆเลยค่ะชุดนี้นะคะเอาไปราคาเพียง 11,900 บาทค่ะ นะคะแล้วก็มีชุดนี้ค่ะแม็ก RE 30ใส่ล้น 6 รูราคาเอาไปเพียง 7,900 บาทค่ะยางไป 255 50 18 นะคะนี่เลยค่ะ 7,900 บาทนะคะนี่นะคะใครสนใจนะคะมาดูมาชมได้นะคะที่ร้านพูนุนยางแตกนะคะสนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 0951199659 นะคะหรือว่าแอดไลน์มาสอบถามได้เลยที่เบอร์นี้เลยนะคะ 0951199659 นะคะร้านพูนุนยางแตกนะคะใครอยากจะมาดูของได้ที่ร้านนะคะเข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าพูนลูนยางแตกนะคะพอพานสระอูนอหนูลอลิงสระอูนอหนูนะคะพูนลูนยางแตกนะคะ GPS มาถึงหน้าร้านเลยนะคะหน้าร้านเหมือนเดิมค่ะรับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพใครมีล้อสภาพไหนก็ได้อยากจะมาเทิร์นได้นะคะก็คือมาเทิร์นสับเอาล้อซิ่งอย่างเงี้ยไปนะคะเทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีกราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะส่วนต่างจังหวัดนะคะมีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะมีค่าส่งนะคะแล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ นี่เลยค่ะฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ